สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีในส่วนของ EP นี้แม่ค้าจะลงหน้าไม้ของหนุมานประสานกายนะคะ ตัวที่ป้ายแล้วทั้งหมดมี 48 กระถาง อยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว แม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง แพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการจัดส่งด่วนให้แบบ EMS นะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือกลางอีสานรอต้นไม้ 1-2 วัน กรณีคุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกล รอต้นไม้ตั้งแต่ 3-5 วันนะคะ บางพื้นที่ 2 วันก็ถึงแล้วเนาะ เนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้ง รบกวนแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะทำการติดตามทวงถามสถานะในเรื่องของการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน EP นี้ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ลำดับที่1ถึง48 เป็นหนุมานประสานกายป้าย แม่ค้าจะยกให้ดูทีละกระถาง คุณลูกค้าถูกใจกระถางไหนนะคะ ก็จดลำดับที่แจ้งได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆนะคะ รวมถึงวิธีการดูแลในส่วนของต้นไม้ หรือว่าดูแลในส่วนของบอนสีนะคะ ได้เลยหนุมานประสานกายนะคะ EP นี้ก็จะให้ที่ราคากระถางละ 50 บาท เนื่องจากบอนป้ายบอนด่างนะคะ แต่ละต้นหน้าไม้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แม่ค้าขอยกให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ในแต่ละกระถางกันเลย แต่ละกระถางสามารถเปลี่ยนเป็นกระถาง 6 นิ้วได้แล้ว ก่อนการเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถาง ก็ขออนุญาตเน้นย้ำนะคะ พักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนอย่างต่ำก็สักราวๆประมาณ 1-2 สัปดาห์ ค่อยทำการเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางให้เขานะคะ กรณีน้องๆไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือว่าพี่ๆไปรษณีย์นำจ่ายต้นไม้ที่บ้านคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันบ่ายนะคะ แกะออกจากกล่องกระดาษเช็คจำนวนเช็คหน้าไม้เบื้องต้นได้ กรณีจะแกะออกจากแก้วที่ครอบนะคะ แกะช่วงเย็นๆค่ำๆแกะเสร็จแล้วนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืน ปริมาณน้ำให้ถึงขอบขนาดกระถางเลยนะคะ แล้วค่อยขยับขยายนะคะ เอาไปตั้งไว้ในจุดที่คุณลูกค้าจัดเตรียมไว้ อย่าลืมว่าก่อนการเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถาง ก็พักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนนะคะ ดินที่ติดไปกับอัญญาบอนสีนะคะ ยังคงใช้ประโยชน์ได้นะคะ ค่อนข้างนาน ยังไงก็ไม่ต้องแกะดินออกนะคะ ถอดออกจากกระถาง4นิ้ว แล้วก็นำลงปลูกในวัสดุปลูกกระถางปลูกใหม่ได้เลย ในส่วนของนะคะดินปลูกบอนสีแต่ละส่วนแต่ละท่านนะคะก็ อาจจะนะคะสะดวกเนาะวิธีการแบบไหนก็สามารถนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะแต่ว่า ก็พยายามปรับปรุง ให้นะคะเหมาะกับเรามากที่สุดเนาะ ดินของทางบ้านสวนอัญญาบอนสีนะคะหลักๆก็จะเป็น ใบก้ามปูนะคะหลักๆเลยก็จะเป็นใบก้ามปูแต่ว่า เราจะมีการผสมหน้าดินนะคะไปด้วยเล็กน้อยเนาะเราจะมีนะคะในส่วนของ ใบมะขามนะคะนี่ อันนี้จะเป็นใบมะขามนะคะปนให้ไปด้วยเล็กน้อยเช่นกันนะคะเนื่องจากว่า เราปลูกในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะกองดินตรงนี้จะเป็นในส่วนของ กองดินที่ใช้ปลูกกระถาง6แล้วก็กระถาง8นะคะกระถาง6กระถาง8เนี่ยเราจะไม่ค่อย เขาเรียกว่านะคะ ใบก้ามปูที่ใช้จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมี หยาบๆเนาะ เนี่ยค่ะ ถามว่าผสมหน้าดินนะคะเนื่องจากว่าเราใช้ ปลูกในปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะคะการใช้ได้ ใบกัมปูล้วน 100% นะอันนั้นก็เป็นการดีมากๆนะคะบอนสีแข็งแรงโตไวรากเดินดีนะคะ รากเดินหาอาหารได้ดีแต่เนื่องจากว่า ปริมาณที่เราทำนะคะบางทีอาจจะเยอะมากๆนะคะถ้าเราใช้ดินใบก้ามปูล้วนๆเลยเราต้องขยันนะคะสำรวจสังเกตแล้วก็ขยันเติมนะคะในส่วนของ ใบก้ามปูบ่อยๆเนาะแต่ถ้าเราใส่หน้าดินนะคะหน้าดินของทางยาบอนสีเนี่ยคือเป็นหน้าดินจริงๆนะคะเนื่องจากว่า เราก็ได้มานะคะในส่วนของใต้ต้นไม้บ้างแล้วก็อยู่ใน พื้นที่ของตัวเองนะคะเป็นการเอาหน้าดินส่วนนั้น มาใช้งานมาใช้ประโยชน์นะคะนี่ถ้าเราเติมหน้าดินเข้าไปก็จะยืดระยะเวลานะคะของวัสดุปลูกของเรานะคะให้มีระยะเวลายาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือ ไม่เหนียวนะคะก็ยังคงเป็นแบบ ร่วนซุยนะคะนี่ หน้าดินเราก็คัดมาแล้วนะคะเนื่องจากว่าก็ คัดเอาจากในพื้นที่ของตัวเองนี่แหละนะคะก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ดินปลูกบอนสีนะคะของเรา เปลี่ยน background กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในโซนของ บริเวณการปลูกบอนสีนะคะมุมนี้ คุณยายก็จะใช้ในการปลูกบอนสีนะคะ หนุมานประสานกายปลายสวยทุกต้น นะเอาที่คุณลูกค้าชื่นชอบเอาที่คุณลูกค้าถูกใจนะคะกระถางนี้หมายเลขที่1 หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ให้ดูไซส์เนาะแม่ค้าถืออยู่ทั้งหมดเลย EP นี้เป็นกระถาง4นิ้วทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางถูกใจกระถางไหนก็รีบจดนะคะ หมายเลขแจ้งได้ให้กันที่ราคากระถางละ50 บาทนะคะ กรณีที่คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อ3กระถางขึ้นไปแม่ค้าจะแถมลูกไม้ฟอร์มกอนะคะ ฝากไปเลี้ยงให้ด้วยนะคะ300 บาทแม่ค้าแถมลูกไม้ฟอร์มกอให้1กระถาง หนุมานประสานกายนะคะป้ายสวยๆกระถางนี้กระถางที่1จ้ะ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกระถางที่2ให้ดูหน้าไม้เฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ ให้ดูขนาดเนาะ กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่2จ้ะ กระถางที่3นะคะ ในส่วนของหนุมานประสานกายป้ายสวยๆนี่เลยนะคะต้น ตั้งต้นเลยของทางอัญญาบอนสีเนี่ยแม่ค้านำเข้าหนุมานประสานกายต้นแม่นะคะ ที่ราคา 20,000 บาทนะคะ ตอนนั้นเนาะ เนื่องจากว่าชอบมากอยากได้แบบ ต้นตั้งแม่เยอะๆนะคะ แม่ค้าก็ซื้อไซส์ตั้งแม่เข้ามา แล้วก็ทำการผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ เก็บสะสมเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตอนนี้แม่ค้าเองก็มีต้นแม่อยู่ราวๆ100 กว่ากระถาง100 กว่าต้นกันเลยนะคะ ก็ยังคงทำสายพันธุ์นี้อยู่เรื่อยๆ เนื่องจากว่าเขาเป็นไม้ที่ แข็งแรงนะคะ โตไวเลี้ยงง่าย เลี้ยงนอกตู้เนี่ยสีเขาก็จะยิ่งสดก็ยิ่งสวยนะคะหนุมานประสานกายเนี่ย แม่ค้ามองว่าเขาเป็นไม้ฟอร์มสวยแล้วก็แข็งแรงโตไวนะคะ เลี้ยงนอกตู้เขาก็สวยมากๆ กระถางนี้หมายเลขที่3จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่4นะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูไซส์นะคะ ลำดับที่4จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่5จ้ะ หน้าไม้นะคะเฉดสีแล้วก็ทรงใบประมาณนี้เลย หมายเลขที่5จ้ะ หนุมานประสานกายปลายสวยทุกใบนะคะ กระถางที่6ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูไซส์ ลำดับที่6จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่7นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์นะคะปลายสวยทุกใบเช่นกัน หมายเลขที่7ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่8นะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะคุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมว่าแจ้งหมายเลขได้นะคะ ที่เบอร์ 0876115169 นะคะ รบกวนแจ้งหมายเลขที่คุณพ่อค้าได้เลย จะได้เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดลำดับที่8จ้ะ กระถางนี้เป็นกระถางที่9แม่ค้าลืมแจ้งนะคะ ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีคุณลูกค้าสะดวกแบบโอนนะคะ มีค่าจัดส่งเหมาที่50 บาท กรณีคุณลูกค้าสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง จะมีค่าจัดส่งเหมาที่ 70 บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกล เราไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม จะทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่าจะส่งจะคิดแบบเหมาๆต่อ1รอบของการจัดส่งเท่านั้น สามารถสั่งซื้อรวมกันได้นะคะ ในหลากหลาย EP นะคะ รวมกันได้กับลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีได้ด้วยเช่นกัน ยังไงค่าจะส่งคิดให้แบบเหมาๆไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หนุมานประสานกายป้ายสวยกระถางนี้ก็อยู่ลำดับที่9จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่10ค่ะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ นี่เลย มีความป้ายสวยๆทุกใบนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่10จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่11นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูไซส์ทั้งหมดเป็นกระถาง4นิ้วนะคะ จะส่งให้ทั้งกระถางราคากระถางละ50บาทสั่งซื้อครบ3กระถางแม่ค้ามีแถมลูกไม้ฟอร์มกอสวยๆฝากไปให้เลี้ยงด้วย1กระถาง ลำดับที่11จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่12นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะหมายเลขที่12กระถางนี้หมายเลขที่13จ้ะ นะคะให้ดู ไซส์นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมลำดับที่13ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่14นะคะให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูไซส์นะคะหน้าไม้ประมาณนี้ลำดับที่14จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่15นะคะหน้าไม้โดยรวมประมาณนี้เลยให้ดูไซส์นะคะหมายเลขที่15จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่16จ้ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูขนาดเนาะ ปลายสวยทุกใบนะคะลำดับที่16จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่17หน้าไม้นะคะให้ดูไซส์เนาะ ลำดับที่17ค่ะ ลำดับที่18นะคะหน้าไม้ โดยรวมนะคะให้ดูไซส์เนาะ หมายเลขที่18จ้า ลำดับที่19นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ใบนี้มีตำหนิ ประมาณนี้นะคะกรณี ใบล่างนะคะที่เหี่ยวเฉาหรือว่าทิ้งใบอันนี้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะคะหรือว่าไม่มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตเขาทิ้งใบเก่านะคะเพื่อที่จะผลิใบใหม่อันนั้นเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะคะลำดับที่19จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่20จ้ะ นะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดหมายเลขที่20จ้า กระถางนี้หมายเลขที่21นะคะหน้าไม้แบบนี้นะคะปลายสวยทุกใบ หนุมานประสานกายนี่เลี้ยงง่ายโตไวนะคะหรือว่าหลายๆท่านอาจจะสั่งซื้อ3ต้นนะคะหรือว่า2ต้นปลูกรวมกันเป็นฟอร์มกอสวยๆได้เลยเขาเป็นไม้ที่แข็งแรงมากนะคะเลี้ยงนอกตู้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะปรับตัวสร้างตั้งต้นฟอร์มใหม่นะคะสวยถูกใจแน่นอนลำดับที่21จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่22นะคะ หน้าไม้โดยรวมป้ายสวยทุกใบแบบนี้เลย หมายเลขที่22จ้ะ ลำดับที่23นะคะ หน้าไม้โดยรวมประมาณนี้เลย ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด หมายเลขที่23จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่24จ้ะ หน้าไม้ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ละกระถางนี้คือป้ายสวยทุกใบ พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอเลยนะคะ ถูกใจกระถางไหนก็แจ้งที่พ่อค้าได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่25จ้ะ มีความป้ายสวยๆแบบนี้ ราคาเบามากๆนะคะ กระถางละ50บาทสั่งซื้อครบ300นะคะ แม่ค้ามีแถมลูกไม้ฟอร์มกอสวยๆไปฝากเลี้ยงด้วย ลำดับที่25จ้ะ ลำดับที่26นะคะ หน้าไม้ ประมาณนี้นะคะ ขนาด แม่ค้าจะส่งทั้งกระถางหมายเลขที่26จ้ะ ลำดับที่27ค่ะ หน้าไม้เฉดสีนะคะ ความป้าย หมายเลขที่27ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่28นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ ลำดับที่28จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่29จ้านะคะ หน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ เป็นบอนป้ายสวยๆ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ลำดับที่29จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่30นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้มีความป้ายสวยใบมันเงานะคะ ลำดับที่30จ้ะ ลำดับที่31ค่ะ หน้าไม้นะคะ เฉดสีแล้วก็ทรงใบประมาณนี้เลย หมายเลขที่31จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่32จ้ะ นี่เลยนะคะ มีความป้ายสวยๆ ใบมันๆเงาๆแบบนี้ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ลำดับที่32จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่33จ้ะนะคะ ให้ดู หน้าไม้โดยรวมให้ดูไซส์นะคะ วันนี้มี หลายๆท่านนะคะ มาเยี่ยมชมบ้านสวนอัญญาบอนสีนะคะ ด้านข้างที่เคยพาเที่ยวเนี่ยเป็นสวนผักหวานป่านะคะ พอเริ่มเปิดสวนก็มีนะคะ คุณตาคุณยายคุณป้า คุณน้าคุณอานะคะ ในหมู่บ้านรวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ตอนนี้ก็สนใจมาทักทายแวะเที่ยวนะคะ ที่บ้านสวนอัญญาทุกวันนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่33จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่34ค่ะ มีความป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะ ใบมันๆเงาๆหมายเลขที่34จ้ะ กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่35ให้ดูความป้ายของเขานะคะ ป้ายสวยทุกใบเช่นกัน ลำดับที่35จ้ะ กระถางนี้นะคะ ลำดับที่36เป็นหนุมานประสานกายป้ายสวยๆนะคะ หมายเลขที่36จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่37นะคะป้ายสวยทุกใบแบบนี้เลยหมายเลขที่37ค่ะกระถางนี้หมายเลขที่38นะคะหน้าไม้ประมาณนี้เลยนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะหมายเลขที่38จ้ะ ลำดับที่39นะคะหน้าไม้สวยๆป้ายสวยๆหมายเลขที่39จ้ะกระถางนี้หมายเลขที่40ค่ะหน้าไม้ประมาณนี้นะคะลำดับที่40จ้ากระถางนี้หมายเลขที่41นะคะกระถางนี้มี2ต้นเนาะหมายเลขที่41จ้ะ หมายเลขที่42ค่ะหน้าไม้ประมาณนี้นะคะลำดับที่42จ้า ลำดับที่43นะคะให้ดูหน้าไม้นะคะปลายสวยๆแบบนี้เลยหมายเลขที่43จ้ะกระถางนี้หมายเลขที่44ค่ะให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์เนาะหมายเลขที่44จ้ะ ลำดับที่45ค่ะให้ดูหน้าไม้นะคะหมายเลขที่45จ้า กระถางนี้หมายเลขที่46ค่ะให้ดูหน้าไม้นะคะมีความป้ายสวยๆแบบนี้เลยหมายเลขที่46จ้ะ ลำดับที่47ค่ะให้ดูนะคะมีความป้ายสวยๆแบบนี้เลยหมายเลขที่47ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่48นะคะ EP นี้ก็จะมีลำดับที่1ถึง48ในราคากระถางละ50บาทนะคะถูกใจกระถางไหนก็จดหมายเลขแจ้งได้ที่เบอร์0876115169นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์นะคะสามารถทักทายกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะกระถางนี้หมายเลขที่48จ้ะ ในส่วนของ EP นี้นะคะแม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเจอกันกับอัญญาบอนสีได้ใหม่ใน EP หน้าสวัสดีจ้ะ